มื่อเราเติมลมยางเรเดียลไม่เข้า ไม่ว่าจะบีบฝั่งซ้ายฝั่งขวาบีบรอบวงยังไงก็ไม่เข้านะครับโดยใช้มือบีบมีวิธีแก้ครับมาดูกันครับสิ่งที่น้องช่างมือใหม่ หรือเพื่อนๆช่างควรมีติดร้านก็คือสายลังครับสายลังครับโดยใช้เขาพันรัดรอบยางเรเดียลเสร็จแล้วเราก็ลัง ดึงให้เขา ตึงขึ้นเพื่อให้ยางนอกบีบตัวลงแบบนี้ครับ โดยใช้เจ้าสายรัดนี้นะครับดึงรัดครับพยายามจัดให้เขาอยู่ตรงกลาง ของตัวยางนะครับเมื่อเวลาเขาบีบแล้วเนื้อยางจะได้เต็มนะครับ นี่ครับประมาณนี้เห็นไหมครับ เขาแนบชิดติดกับ ขอบกระทะเลยครับลองเติมดูครับ เข้าแล้วครับ ตอนนี้เข้าแล้วครับเมื่อเข้าแล้วเราก็เริ่มคลายทีละนิดครับคลายเชือกลังครับ แล้วก็เติมไปเรื่อยครับ